สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 634 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 นะครับ หลังเซิร์ฟเวอร์ 634 เปิดนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการนะครับการเก็บ pass หรือ support เนี่ย ฮีโร่ support นะครับ ให้ได้ คิง UR ภายในไม่เกิน 800 บาทนะครับ ว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามา แต่ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร Member นะครับ 20 บาทนะที่จะมีสิทธิ์ในการลุ้นรับของนะครับ ในทุกๆเดือนนะของกิจกรรมของช่องนะครับ แล้วก็ มีประชากรอีก 70% นะครับที่ดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ท้ายคลิปมี กิจกรรมดีๆมาบอกนะครับ มา เรามาอัปเดตพลังกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับพลังก็อยู่ที่2,400,000เหมือนเดิมนะครับเท่าเมื่อวานนะก็ยังไม่ได้ดันอะไรเพิ่มนะครับเวลที่69นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะ70คิดว่าน่าจะพรุ่งนี้ไม่ก็ อีกวันหนึ่งน่าจะวัน2วันนี่แหละเวล70นะครับ อันที่2นะครับคุณบากินะครับพลัง1,300,000นะครับอันดับที่3นะครับคุณข้าวราดแกงนะครับ1,290,000นะครับอันดับที่4นะคุณทเวนกี้นะครับ1,100,000นะครับอันที่5คุณหลุยส์สมายนะครับ1,100,000กันนะ อันดับที่6นะครับคุณ10ออกัสนะครับ1,80,000นะ คุณ GK นะครับ1,80,000เหมือนกันนะครับอันที่8ครับคุณปะทู3 4นะครับ1,70,000นะครับอันดับที่9คุณ CU นะครับ1,60,000นะครับคุณอันดับที่10ดากูนิวนะ1,30,000นะครับผ่านด่านนะครับอยู่อันดับที่1นะครับ ตัวละครสุดแกร่งข้อที่1นะครับเป็นยุง970,000นะพลังค่อนข้างโดดนะครับกิวนะครับอยู่อันดับที่1นะครับกิวรีเบิร์ดนะก็26ล้านนะครับ26ล้านนะก็ยังกิวเวลไม่อัพนะครับก็ประมาณนี้ไปก่อน มาเรามาดูก่อนว่าวิธีการได้ part เนี่ยทำยังไงนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่า part เนี่ยมันได้มีการอัปเดต1อย่างเข้ามานะครับซึ่งเป็นอัปเดต1อย่างที่ค่อนข้างใหญ่ นั่นก็คือการมี ร่างแรกของตัวนั้นๆใน part นั้นๆให้นะครับเช่น กระบองเหล็ก มีร่างแรกให้นี่อันนี้คือสิ่งที่ว่าทำให้ part นะครับมีมูลค่าสูงขึ้นเยอะมาก ในเซิร์ฟใหม่ๆวิธีการที่คุณจะทำตัวใน part support ได้ก็คือ ต้องมีร่างแรกนั่นคือสิ่งที่ทุกคนควรจะมีแต่ว่าก่อนหน้านี้คือไม่มี แบบมันไม่ค่อยมีใครมีกระบองเหล็กอยู่แล้วซึ่งตัวมันค่อนข้างหายาก ใช้คำนี้แล้วกันนะตัวมันค่อนข้างหายากตัวไหนที่แบบเราอยากได้มันไม่ค่อยมาหรอกอันนี้คือพูดจริงๆนะ คิงผมสุ่มไป 1,100 ใบยังไม่มาเลยนะ 1,100 ใบแดงยังไม่มานะครับคิง นั่นแหละเลยบอกว่า การมีกระบองเหล็กเนี่ยหรือว่าการมีร่างแรกเนี่ยใน pass นะครับทำให้มูลค่าของ support เนี่ยดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าคุณเติมเข้าไปเนี่ย300 บาทคุณได้แล้ว160เวลคุณสามารถมีร่างแรกได้แล้วคุณก็เติมอย่างนิดนึง ได้เลย ร่าง UR เนี่ยเซิร์ฟใหม่ๆคือทำง่ายมากนะครับสำหรับ ร่าง UR 1ตัวนะ แล้วมาทำยังไง ให้ไม่เกิน800 บาทถึงได้ วิธีนั้นก็คือคุณเติม pass แบบ800 บาทคุณเติม pass แบบ300 บาท319หรือ349นั่นแหละแล้วคุณก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเก็บได้ประมาณ160มันถึงจะประมาณเวล160นะประมาณ160 140 150ประมาณนี้นะ แล้วคุณก็เติมซื้อเวลเพิ่ม ซึ่งถ้าเกิดซื้อตรงนี้ มันจะตกที่128แบงค์ ซึ่งถ้าเกิดคุณเติมร้านนะครับคุณเติมร้านมันก็จะได้ราคาที่ถูกลงซึ่งมันจะไม่เกิน800 บาท นี่แหละคือ วิธีการที่จะได้ตัว UR แบบง่ายๆไม่เกิน800 บาทใน support นะครับคุ้มมากๆนะอันนี้คือคุ้มมากๆยิ่งตัวหน้านะครับเป็นคิง อันนี้คือคุณได้คิงในราคาแบบ ไม่เกิน800อ่ะ UR ไม่เกิน800 บาท ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับเพราะปกติตัว UR จะตกประมาณแบบ 3-4 พันเลยนะถ้าเกิดตามตู้ดำนะครับตามตู้ตั๋วดำเนี่ยประมาณ 3-4 พันเลยนะค่อนข้างแพงมากๆนะครับแต่ว่า อันนี้คือได้ในราคา800 บาท คุ้มมากนะครับอ่ะ800ถึง 1,000มันได้อยู่แล้ว หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณ อ่ะอยากได้แน่ๆคุณเติม pass แบบ800 บาท849 บาทอันเนี้ยคือได้เหมือนกันแล้วคุณไม่ต้องเติมเวลเพิ่มด้วยคุณเล่นไปเรื่อยๆคุณก็ได้อยู่ดีน่ะก็ได้เหมือนกันอันนี้คือ ทำยังไงก็คุ้มนะอันนี้คือผมมองว่าสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ย เติม pass ยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่า quest เนี่ยมันไม่ค่อยมีทำอะไรเยอะนะคือมันท้าส่วนฮีโร่ปีศาจก็คือทำกันอยู่แล้ว ฝึกฝนพิเศษก็ทำกันอยู่แล้ว มอบชิ้นส่วนฮีโร่ตัวละคร SR ขึ้นไป ไอ้ตัวละคร SR ขึ้นไปก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอันเนี้ยไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยที่มันได้เยอะๆเนี่ยคุณสามารถรีได้ คือคุณสามารถรีตรงเนี้ยได้แบบใช้ประมาณ25เพชรนะในการรี quest ที่คุณอยากได้แล้วมันจะได้แบบ ไอ้ตรงเนี้ย EXP support อะหรือแท่งไฟเนี่ยตรงเนี้ยเยอะมากนะครับเป็นร้อยนะ100อันเท่ากับ1เวลนะครับ นี่ผมก็ทำไปแล้วผมกดรับไปปุ๊บ ขึ้นมา นิดหน่อยนะ แล้วผมก็ไปกดรับ ซึ่ง กำไรที่เราได้ไปนะครับสามารถเอาไปเติมอาวุธคิงได้นะ นี่เขาเรียกว่าคุ้ม2ต่อถ้าเกิดคุณอยากได้อาวุธคิงด้วยคุณก็อาจจะเกิน 1,000 บาท แล้วคุณก็ ได้แบบทั้งอาวุธทั้งตัวในราคาพันนิดๆโอ้โห ผมก็ว่ามันก็คุ้มอยู่ดีนะ <laughs> ถ้าพูดถึงอ่ะ support มันก็คุ้มอยู่ดีนะในแบบ ในราคาพันนิดๆอ่ะคุณได้ทั้งอาวุธคุณได้ทั้งตัวมาเล่น คิงอ่ะถึงมันจะไม่ได้อยู่ใน meta ขนาดนั้นมันโดนซอมบี้แมนแก้มันโดนฟูบุกิแก้มันโดนแฟตแก้แต่ผมว่าคิงก็เป็นหนึ่งตัวที่ว่าเซิร์ฟใหม่ๆเก่งมากๆนะครับในการผ่านด่านในการ ยื้อในการเล่น PVP คือแบบผมว่าเก่งมากๆนะคิงเนี่ย คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมของช่องผมนะครับก็มีการแจก support นะครับฮีโร่ support นะมูลค่า319 บาทนะครับสำหรับคนที่สมัคร member นะ สมัคร member tier 3 tier 2นะครับจะได้รับ1สิทธิ์นะครับแล้วก็ tier 1นะครับจะได้รับ2สิทธิ์ วิธีการเล่นคือการเป็นการหมุนวงล้อนะครับ หมุนวงล้อนะ1ชื่อ1ชื่อนะครับก็คือ1สิทธิ์นะ2ชื่อคือ2สิทธิ์ tier 3 tier 2จะได้1ชื่ออ่ะในการใส่วงล้อนะครับ แล้วก็ tier 1จะได้2ชื่อนะครับใส่ได้2ชื่อนะตอนนี้มีอยู่30คนแล้วแล้วก็ถ้าเกิดผลตอบรับดี ถ้าเกิดถึงประมาณ 40-50 เมมผมอาจจะขยายขึ้นไป แจกแบบ800 บาท หรือว่าอาจจะแจกแบบ319 บาท2อันนะสำหรับ2คนผู้โชคดีนะครับอันนี้ก็ใครสนใจ ก็สามารถสมัครได้นะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวทะเลจะมานะครับใครที่จะเอาทะเลนะใครที่ถามว่า พี่ครับระหว่างเด็กกับทะเลเนี่ยผมเอาอะไรก่อนดีคำถามนี้ผมค่อนข้างเจอบ่อยมากๆนะก็ส่วนตัวนะครับแนะนำเป็นเด็กก่อน ใครที่ไม่มีคอเซิร์ฟใหม่ๆเอาเด็กก่อนนะครับแล้วค่อยไปเอาตัว damage ตัวหน้านะคือไม่ต้องรีบเกมมาเล่นกันยาวๆนะครับส่วนใครที่เอาทะเลเนี่ยคือ ส่วนตัวไม่ค่อยเชียร์เอาทะเลเพราะว่าคือมันแรงจริงนะครับตอนต้นเกมเนี่ยหรือว่ายันปลายเกมเลยคือมันแรงจริงแต่ว่า เราไม่มีคออะทะเลมันจะบางมากนะครับทะเลแบบมันคือตัว damage อะตัว damage ที่ไม่มี เม็ดเลือดม่วงไม่มีเลือดขาว ไม่มีไม่ย่อยท้อไม่มีอะไรเลยคือแบบมันมีแค่ลด damage ไม่ติด cri มั้ง แค่นั้นเอง กับ damage แบบ damage โดยตรงเนี้ยมันมีแค่นั้นเองซึ่งแบบผมว่ามันไม่พอนะสำหรับตัว damage ตอนนี้นะมันต้องแบบมีโล่มีอะไรให้นอนหน่อยอ่ะถึงปู่บอมผมก็ว่าเล่นลำบากถึงมีคอปู่บอมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับใครสงสัยอะไรก็สามารถเมนได้ใต้คลิปนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ